คุณม่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะจากช่วงเช้านะคะเราตามกันต่อหุ้นที่อัปเดตกันนะคะ
ครับ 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 เมื่อเช้า ทีซี
ค่ะ
ซี นะ
เมื่อเช้า
ที ซีซี
ซี ซี ที ทีซี
ครับ
ซี ค่ะ
ครับ แล้วก็ ก็ขึ้นดีฮะ ช่วงเช้า ช่วงหลักบ่ายเปิดมาก็ไป
ค่ะ
สองบาทยี่สิบ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีการ
อ่า
take profit ลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
take profit ลงมาตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์แปดสองหนึ่งศูนย์ นะฮะ
ค่ะ
อ่า ท่านที่จะเอากลับบ้านก็เอากลับได้ ท่านที่ไม่เอากลับก็ขายจากแถวนี้
ค่ะค่ะ
นะฮะจะได้
อืม
มีเงินไปต่อยอดอย่างอื่นนะฮะ
จอซื้อตัวใหม่ <laughs> ตัวไหน
ครับ ก็คือถ้าเกิดจะถือต่อก็ถือได้อย่างที่บอกว่ามีประเด็นเรื่องของธุรกิจใหม่เข้ามานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตัวที่จะให้ตอนบ่ายเนี่ย
ค่ะ
ตอนเย็นเนี่ยนะครับ เมื่อ เมื่อสักสองวีคที่แล้วเนี่ยผมให้หุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่ผมบอกว่า
อืม
<coughs> ได้ประโยชน์จากการที่กสทช.เนี่ยจะให้มีการย้ายระบบสายจากบนเสาไปไว้ใต้ดิน
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยผู้วางระบบจะเป็น เจ ที เอส ใช่ไหมที่ให้ไปวันตอนนั้นน่ะนะฮะ แต่ว่าเราลืมไปอย่างหนึ่งว่า
เจที เอส
เราลืมไปอย่างหนึ่งว่ามีคนขายของด้วย
อ๋อโอ้ใช่เนาะ
คนขายของนี่คือคนขายสายฮะ เจ ที เอสเป็นผู้วางระบบนะฮะ
อืม
คนขายสายในตลาดเนี่ยมีหลักๆอยู่สองเจ้า
เจ้าไหนคะ
สำหรับคนขายสาย สายวางใต้ดินนี่เป็นสายเฉพาะนะฮะ
สายไฟฟ้า
เจ้าที่หนึ่งก็คือเจ้าแอโร่ แอโร่เนี่ยราคาหุ้นวิ่งไปไกลมาก
อ้าวไม่ใช่ขายท่อแล้วนะ
อ่า มันคือคล้ายๆกันนะ ท่อวาง ไอ้ไอ้ท่อร้อยสายนั่นแหละ
ค่ะ
คืออย่างเดียวกันนะฮะเป็นท่อพิเศษ
ฮะ เออเออ ค่ะค่ะ
เจ้าหนึ่ง เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งคือแอโร่ ซึ่งราคาหุ้นก็วิ่งไปเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่มีเจ้าหนึ่งเนี่ยคนไม่ค่อยรู้ฮะ
ค่ะเจอเจ้าไหนฮะ
ตัวนี้ก็คือตัว Wick and Hook เล่นฮะ
ตายละตัวย่อค่ะ
ดับเบิลยู ทู เค ครับ
W
ดับเบิลยู ไอ ไอ เค
อ๋อถูกเค
แต่เขาเรียกว่าวิงฮะเขาเรียกว่าวิงวิงนะ
วิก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 
วิงวิงนะฮะ
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยท่อร้อยสาย
ค่ะ
รวมทั้งท่อประปาต่างๆ ท่อนิ่มท่อแข็งเนี่ยเขาเป็นผู้ขาย
ค่ะ
รายใหญ่รายหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้ส่งออกด้วยนะครับ ผลประกอบการตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มพลิกสถานะขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็งานเรื่องของการวางท่อใต้ดินเนี่ย ผมคิดว่าตัวเขาน่าจะได้ยอดขายเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ในครึ่งปีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหุ้นที่ราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลย ถ้าเทียบกับแอโร่ที่มีธุรกิจใกล้เคียงกันมาก
อ๋อค่ะ
เพราะผมคิดว่าหุ้นแบบนี้เป็นหุ้นที่ที่น่าเก็บตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ต้องย้ำว่าเป็นหุ้นน่าเก็บตัวหนึ่งแหละนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
ราคาหุ้นก่อนหน้านี้คืออยู่ประมาณหกบาทนะลงมาครึ่งหนึ่งเลยฮะ
อุ้มแม่เจ้า
นะฮะ ลงมาครึ่งเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือหุ้นแบบนี้เราเรียกว่าหุ้นที่ความอ่า return ดี
High risk high return
high risk high high return จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
high risk ฮะ low risk ครับคุณม่อน เพราะว่าหนึ่งคือราคาหุ้น
อ๋อตอนตอนนี้โลแล้วเนาะอ่าจาก High มา
เพราะราคามัน low อ่า นี่นี่ว่าเป็นหุ้นที่downside ต่ำไงฮะ แล้วก็
ค่ะ
upside ได้เปรียบ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อตรงนี้เนี่ย ผมว่า
อืม
ผมว่าคุ้มนะ เรายอมสู้ถึงสามเลยหมายความว่าถ้าสามบาทสิบ
เดี๋ยว
หลบสามบาทสิบเนี่ยยอมแพ้ไป
เดี๋ยวนะ วางวางวางราคาก่อน
นะฮะ
สามบาทสิบ ยอมแพ้
นะฮะแต่ upside นี่เยอะมากฮะ
ค่ะ
upside นี่เป็นเท่าตัวเพราะว่ามันลงมาจากหกบาท
ค่ะ ค่ะ
upside นี่เราไม่ต้องเราไม่ต้อง upside ขนาดหกบาทหรอก upside แค่สี่บาทก็ถือว่าในทางเทคนิคสี่บาทก็ถือว่าเยอะแล้วครับ
โอ้ แม่เจ้า
นะครับ upside นี่ก็
สามสิบเปอร์เซ็นต์อืมค่ะ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะพี่
เพราะฉะนั้นผมว่าหุ้นตัวนี้น่าจับตาแล้วเขาน่าจะมีดีลในการเซ็นขายท่ออะไรของเขาเยอะแล้วแล้วก็เขาเคยมีข่าวอันนึงนะคุณม่อน
ค่ะ
จะไปจับมือกับรับเหมาก่อสร้างครับ
เอาละ
เออลองดูตัวนี้วิกนะครับ W
<laughs> รับเหมาขอ
I I K นะฮะใครชอบแม่ก็เอาแม่ไปแนวต้านของแม่
ค่ะ อ๋อมีลูกด้วยเหรอเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่รู้
มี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 
ตายละ เขามีลูก ลูกวหนึ่งใช่ไหมคะ
ตัวแม่เนี่ยให้แนวต้านตัวแม่ก่อนนะเราแบบแนวต้านเทคนิคนะสามบาทแปดสิบแปดนะครับ
อ่าเชิญค่ะ ต้าน สามบาทแปดแปด โอ
ส่วน้ตัวลูกเนี่ย W I I K วหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
วหนึ่งนี่นะครับก็เพิ่งเข้าไม่นานฮะ
อืม ค่ะ หมดอายุเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> exercise เมื่อไหร่
ราคา โอ้ยเพิ่งเพิ่งเข้าไม่นานฮะราคาก็ให้แนวต้านเดิมไว้ก่อนหนึ่งสามห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านหนึ่งสามห้าไปนี่ยาวเลย
หนึ่งต้าน หนึ่งสามห้า นะคะ
ครับเป็นบาทสามสิบห้า
จาก หนึ่งสองห้า อืม
ครับน่าสนใจน่าสนใจมากๆเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าหุ้นที่มันหุ้นที่
ค่ะ ต่ำ
ลงมาเยอะๆแล้วเนี่ยตัวแม่เนี่ยแล้วธุรกิจกำลัง
ค่ะ
turnaround หุ้นแบบนี้downside แทบไม่ค่อยมี
ค่ะ
นะครับน่าสนใจลองลองฝากตัวนี้ตัวหนึ่ง W เอ่อชื่อเรียกยากนะ
ค่ะ
W I I K Wick and Hook เล่นตัวลูกนะครับจะหมดอายุออกปีนู่นนะหนึ่งแปดครับ
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
หนึ่งแปดก็ตัวลูกเนี่ยจะมีราคาแปรสภาพที่
หนึ่งต่อหนึ่ง
ห้าบาท นะห้าบาทนั่นหมายความว่าตัวแม่ในอนาคตถูกวางเป้าหมายไว้ห้าบาทบวก
Exercise price ค่ะ
นี่คือนี่คือวิธีการมองในเชิงของวอร์เรนเทียบแม่
ของ เปรียบเทียบเอานะคะค่ะ
ครับใช่ครับก็ฝาก
ค่ะ
W ทู ทู เค ไว้นะครับซื้อแล้วถือถ้าเกิดว่าไม่หลุด
ค่ะ
สามจุดหนึ่งศูนย์ ถือได้ถ้าหลุด สามจุดหนึ่งศูนย์
ค่ะ
เมื่อไหร่เราเลิกฮะแต่ upside สูงมาก
ค่ะค่ะ
สามบาทแปดสิบแปด
อืม ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับฝากวันนี้
อ่ะ ค่ะ
ไอ ไอ เค ครับวิแอนทุกเรื่องครับคุณม่อน
ได้ ได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ นั่นก็เป็น